สวัสดี สวีดัส สวัสดีวันศุกร์ครับผม วันศุกร์เนาะ เดือนเมษาครับผม มื้อนี้ขอเป็นอาหารจานเดียวนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย โอ้ย ไม่เยอะ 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 ไม่มาก ไม่มายครับผม นี่ครับ โอ้ย แมงวันสัตว์เลี้ยงครับผม นี่ครับ จะมีหนูทอดหนึ่งตัว หนูทอดกระเทียมพริกไทยครับผม แล้วจิ้งหรีดทอด จิ้งหรีดนะครับผม อ่านผมเหมือนจิ้งหรีดเนาะ แล้วก็เนื้อทอดแดดเดียวครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้เปรี้ยวผักเสี้ยน <laughs> โอ้ย บ่แม่นครับ ส้มผักเสี้ยนครับผม กินแซ่บๆ ผู้เดียวก็เสียวได้ครับผม นี่ครับ ละครับเนาะ มันบ่ได้แก้ครับผม โลกนี้มันแย่ถ้าเราไม่ได้แก้ของครับ ต้องกลับไปแก้ซะแล้วครับผม นี่ครับผม จิ้งหรีดครับผม นี่ อันนี้เป็นจิ้งหรีดที่ผมไต่มานะครับเนาะ โอ้ย น้ำตาจะไหลครับ มีเตียงยำมากินบ่ได้แล้ววะ มันคาบบ่ เราบ่มีแข้วแล้ววะ โอ้ย ตาย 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 ตายซื่อๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับเนาะ ผมว่าสิกินแซ่บๆ ก่อนครับมื้อนี้เนาะ ช่วงจักโมงแล้วเนาะนี่เนาะ ประมาณจักโมง เดี๋ยวผมเบิ่งนาฬิกาแป๊บนึง บ่ายโมงใกล้เที่ยง โอ้ บ่แม่นครับ ประมาณเกือบสิ 2 โมงแล้วเนาะครับเนาะ โทรศัพท์มันรูดยากจักหน่อยครับผม โอ้ย นะครับ ลิกป้าอ้อยครับผม เปิดอาลาดครับ มันนั่น นั่น นั่น น่า ว่าแต่แฮมเปิดอาลาดแล้วน่า เห็นบ่ <laughs> โอเคครับผม มากินนำกันครับผม มันบ่ลื่นครับ มันบ่ได้แก้คือว่านํเนาะ ต้องกลับไปแก้สักเป๊กครับผม โอ้ย น่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับเนาะ ไผมักก็มัก ไผบ่มักก็ซ่างนะครับเนาะ แต่ผมก็มักนิดหน่อยนะครับ กินพอเป็นกระใสนะครับเนาะ โอเคครับผม มากินข้าวนำกันครับผม ข้าวงายครับผม สวัสดีผีเลียหัว โอ้ ไม่เลียครับ ไม่เลีย โอ้ย จังไรนะเจ้านี่ โอ้ย ถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมครับ เป็นสโลแกนของผมครับผม โอ้ นี่ครับ กินทั้งรถมอไซค์อีดำนี่ครับ โอ้ย อีกหมื่นปีสิมีรถเก๋งเขาเนาะ โอ้ ผู้ใดสนใจก็มา มาครับ มากัดก้อนเกลือกินด้วยกันครับผม สวัสดีผีเลียหัวครับผม